แล้วก็ได้นี่ครับผมคาฟ้า buff เจ็ดวันนะครับเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ drop rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่เกี่ยวกับ buff ใดๆเลยนะผมเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันดีกว่านะครับผมมีอยู่สามสิบเอ็ดกล่องสิบเอ็ดกล่องแล้วก็มีกล่องทองหนึ่งอันนะครับ เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราจะมาแนะนำ Battle Pass Season สามนะครับผม Fall of Guardhem นั่นเองนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก Battle Pass นะครับผมก็สามารถย้อนกลับไปดู Battle Pass Season หนึ่ง Season สอง ได้นะครับผมหลักการง่ายๆก็คือมันจะเป็นคล้ายๆกับเป็น quest ที่ให้เราทำเพื่อให้ได้ของรางวัลตามระดับเลเวลของ quest นั่นแหละนะครับผมแต่ว่าเราสามารถซื้อได้นะครับผมซึ่งถ้าใครขยันเนี่ยก็สามารถทำ quest จนจบกิจกรรมได้ก็จะได้ Battle Pass Level ร้อยเหมือนกันแต่ว่าถ้าใครรีบนะครับผมอยากเอายามาใช้หรือว่าเอาของข้างในนั้นมาใช้นะครับก็สามารถซื้อมะละกอแล้วก็เปิดพรีเมียมแล้วก็อัพเลเวลได้เลยนะครับผมซึ่งปกติแล้วอ่ะถ้าใครมีงบสักหน่อยผมแนะนำว่าอัพเลเวลไปเลยนะครับผมกดเลเวลร้อยไปเลยครับเพราะว่าคุ้มที่สุดตอนเปิด Battle Pass นั่นเองนะฮะซึ่ง Battle Pass รอบนี้นะครับผมทางหน้าเว็บเนี่ยเขารวมมาให้แล้วนะครับว่า Battle Pass Level ร้อยเนี่ยถ้าคุณซื้อปุ๊บแล้วคุณจะได้อะไรบ้างนะฮะหลักๆก็จะมีคาฟ้า buff เป็น buff เพิ่ม อี พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ drop rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา เจ็ด วันนะครับผมจำนวน หก เล่มนะฮะ แล้วก็จะมีพวก power booster นะครับผม small mana small life medium life นะครับผม almighty by depth เอ่อ unlimited drink นะครับผม แล้วก็จะมีของแปลกหน่อยก็คือเป็น treasure box นะครับผม ซึ่ง treasure box รอบนี้เนี่ยมันจะสุ่มพวกเหรียญเขียวนะครับผมใบออฟประดับ King Smith นะครับผม ซึ่งบอกได้เลยว่า Battle Pass Season นี้เนี่ยเกี่ยวกับ เอฟ โอ จี ล้วนๆเลยนะครับ ก็ค่อนข้างจะหนักหน่วงอยู่พอสมควรนะครับผม ทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นของรางวัลของ Battle Pass Premium Level ร้อยนะครับผม ต่อมานะครับ เป็นของที่ทำได้ใน Battle Pass รอบนี้นะครับผม หลักๆเนี่ยก็จะมีประมาณ สาม อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือเป็นพวก Temporal Boost หรือว่า Modify Boost Slot ที่จะเอาไปออฟพิเศษได้นะครับ โดยเลือกออฟสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สามารถทำประดับ King Smith แบบเลือกออฟได้นะครับผม โดยใช้ของใน Battle Pass นี่แหละนะครับ อย่างที่สามคือการทำแหวน Incursion Ring นะครับผม เอาทีละอย่างก่อนแล้วกันนะครับผม อย่างแรกนะครับผมนั่นก็คือวิธีการทำออฟของรองเท้าเทมแบบมีสล็อตนั่นเองนะครับผม โดยเมื่อเรามี Battle Pass Level หนึ่งนะผมไม่ว่าจากการทำ quest หรือว่าการซื้อมาก็ตามนะครับ เราจะได้ตั๋วที่ชื่อว่า Special Enchant Temporal Boot มาหนึ่งอันนะครับผม ซึ่งตั๋วอันนี้เนี่ยรวมกับวัตถุดิบอื่นๆนะครับผม เช่นหินแดง หินฟ้านะครับผม ตัวจิ๊กซอว์นะครับ แล้วก็เงินอีก สามสิบ ล้านนะครับ คุณจะสามารถเลือกออฟช่องที่สามของ Temporal Boost Slot ได้นะครับ ซึ่งเอาแบบตรงๆเลยนะครับ คุณซื้อในตลาดเอาถูกกว่านะครับ ดูค่าธรรมเนียมมันเลยครับผม สามสิบ ล้าน Zeny นะครับ ยังไม่นับพวกอุปกรณ์นู่นนี่นั่นที่มันต้องใช้อีกนะฮะ ต่อมาอีกอันนึงก็คือการ enchant ประดับ King Schmidt's นั่นเองนะครับผม ถามว่าไอการ enchant เนี่ยมันต่างจากการออฟปกติยังไงใช่ไหมครับ การออฟปกติเนี่ยโอกาสแตกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ต้องบอกว่าการออฟด้วยตั๋วของกิจกรรม Battle Pass นะครับผม มันจะมีโอกาสที่เราจะได้ออฟสูงสุด ซึ่งออฟสูงสุดเนี่ยก็มีตั้งแต่ออฟสล็อตที่สี่ ออฟสล็อตที่สามนะครับผม แล้วก็ออฟสล็อตที่สองนะฮะ ตัวอย่างเช่นนะครับผมขั้นแรกนะ ออฟสล็อตสี่ ออฟ status นะครับผมซึ่ง ออฟ status เนี่ยปกติแล้วมันจะสุ่มใช่ไหมครับผมมีทุก stat เลยหก stat แล้วก็มีสุ่มตั้งแต่ สามถึงห้า ใช่ไหมครับถ้าเราใช้ตั๋วออฟจาก Battle Pass นะครับมันจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ได้ stat สูงสุดนะครับผมเช่นเราเลือกเอา Strength นะครับมันก็จะมีโอกาสที่จะออกเป็น Strength เนี่ยจะ สามถึงห้า ก็ได้เนี่ยโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ถ้าหลุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปนะครับมันก็จะไปสุ่มอันที่เหลือทั้งหมดอะนะครับอารมณ์เหมือนคุณเสียตังค์เพื่อลุ้นครึ่งหนึ่งเป็น stat ที่คุณต้องการกับอีกครึ่งหนึ่งที่แบบไปสุ่มธรรมดานั่นแหละนะครับก็ใช้ของค่อนข้างเยอะประมาณนึงสำหรับสล็อตสี่นะครับผมต่อมาสล็อตที่สามสล็อตที่สามเนี่ยก็เป็นพวกออฟที่มันเป็น Fighting Spirit Expert Archer อะไรพวกนั้นนะครับผมอันนี้ก็เหมือนกันก็ใช้เป็นใบออฟช่องสามนะครับแล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะออฟเป็นสิ่งที่เราต้องการอย่างเช่นเราเลือก Expert Archer ไปนะครับผมก็มีโอกาสได้ Expert Archer สี่ ห้า นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมส่วนอีกห้าสิบเปอร์ก็ไปสุ่มเอาเองนะครับผมต่อมานะครับผมอันนี้น่าจะเป็นตัว peak ที่สุดแล้วนะครับของการออฟประดับ King Schmidt's นะครับผมนั่นก็คือใช้ Enchant Slot สองนะครับผมโดย Enchant Slot สองเนี่ยก็คือคุณจะได้ออฟที่คุณเลือก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างเช่นเราเลือก Strong ใช่ไหมครับผมมันจะได้ Strong แน่ๆแต่ว่ามันยังติดเงื่อนไขในการออฟขั้นที่สามของ King Schmidt's อยู่นั่นก็คือโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ประดับจะถูกทำลายนั่นเองนะครับอย่างแรกคือคุณเสียตังค์เพื่อเอา Strong ใช่ไหมครับผมอย่างที่สองคือคุณต้องลุ้นอีกว่าเอ้ยคุณจะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือได้ เจ็ดสิบเปอร์ ถ้าได้ เจ็ดสิบเปอร์ คือรอดแต่ได้ สามสิบเปอร์ คือแตกนะครับผมเรียกได้ว่ารอบนี้นี่คือโคตรสุ่มนะครับต่อมานะครับผมสุดยอดความโหดเหี้ยมของ Battle Pass Season นี้นะครับ Incursion Ring นั่นเองนะครับบอกได้เลยว่าเงื่อนไขมันยาวมากเพียงแค่คุณเอาประดับ King Schmidt's ที่ออฟสามช่องแล้วนะครับผมไม่ว่าจะออฟอะไรมาก็ตามนะครับผมบวกกับของที่อยู่ในตารางนะครับไม่ว่าจะเป็นหินแดงห้าร้อยเม็ดเหรียญเขียว หนึ่งหมื่น อันนะครับผมหรือว่าจิ๊กซอว์สามร้อยอันนะครับผมมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณจะสุ่มได้ Incursion Ring นะครับซึ่ง Incursion Ring เนี่ยมันจะเอาตัวออฟแล้วก็เอาการ์ดจากประดับ King Schmidt's ที่เราเคยใส่ไว้อะเอาย้ายมาไว้ตรงนี้เลยครับย้ายมาไว้ที่แหวนเลยนะครับผมซึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นโอกาสติดเนี่ยสามารถเพิ่มได้สองวิธีหนึ่งคือจ่ายมะละกอนะครับจำนวน สี่พัน มะละกอนะครับผมเพื่อให้ได้สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับ สิบ ก็กลายเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับกับอย่างที่สองก็คือทำ weekly quest นะครับผมทุกครั้งที่ทำ weekly quest เนี่ยจะเพิ่มโอกาสติด สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อารมณ์แบบ หกสิบ เหมือนกันแหละนะครับแต่โอกาสติดสูงสุดจะไม่เกิน เจ็ดสิบ เปอร์นะครับซึ่งก็บอกได้เลยว่าโคตรโหดนะครับถามว่าแหวนนี้มันดีขนาดนั้นเลยไหมเอาตรงๆเลยมันคือดีนะครับผมแต่มันทำโหดไปหน่อยนึงนะครับผมความสามารถของมันเนี่ยค่อนข้างดีเลยก็คือ Attack บวกร้อย M Attack บวกร้อย Max เอช พี เอส พี บวกสิบนะครับใส่คู่ Off Bear Power Strength บวกยี่สิบ ตีทุกธาตุแรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ใส่ Runaway Magic Int บวกยี่สิบ เวททุกธาตุแรงขึ้นอีก สิบ เปอร์นะครับใส่ Speed of Light ฟรีบวกสี่สิบ ลด delay อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็จะมี Lucky Day นะครับผม Luck บวกยี่สิบ แล้วก็ Crit Damage บวกสามสิบ นะครับผมก็ถือว่าเป็นแหวนที่โหดทั้งความสามารถแล้วก็วิธีการหามานะครับผมก็ต้องบอกตามตรงว่า Battle Pass Season นี้นะครับเราไม่ได้หวังอะไรเลย เราหวังยาล้วนๆเลยนะครับของผมเนี่ยกะว่าเอ้ยเดี๋ยวเติม Battle Pass Level ร้อยนะครับผมแล้วก็เอายามากินนะครับผมเพราะว่ามันได้พวกคาฟ้า buff ได้ยาอีกเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็เดี๋ยวกะว่าถ้าเปิดได้เหรียญเขียวเนี่ยจะเอาเหรียญเขียวไปออฟตัวหมวก Racing Cap ของตัวเองนะครับเพราะว่ามันน่าจะได้เยอะอยู่นะครับเออแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือ เอ็น พี ซี รัวเนี่ยมันจะขายเหรียญเขียวถูกลงนะครับผม เอ็น พี ซี รัวเนี่ยก็เป็น เอ็น พี ซี ที่เอาไว้แลกเหรียญเขียวนั่นเองนะครับผมอ่ะเลือกดูนะครับคุณจะเห็นว่าเหรียญเขียวเนี่ยราคาถูกลงหมวก Racing Cap จากปกติ สามพัน เหรียญเขียวเหลือแค่ หนึ่งพัน เหรียญเขียวเท่านั้นเองนะครับแล้วก็รองเท้า Racing Cap นะครับผมจาก หกพัน เหรียญเขียวเหลือแค่ สองพัน นะครับก็ถือว่าค่อนข้างลดไปเยอะอีกเช่นกันก็ลดไปสองในสามอ่ะนะครับแล้วก็พวกใบการันตีเนี่ยก็สามารถแลกได้ด้วยเหรียญเขียวนะครับผมก็ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะกับการแลกใบการันตีแต่แลกหมวกคุ้มแน่นอนนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเอา Battle Pass กันดีกว่านะครับผมในการเอา Battle Pass นะครับผมในกล่องจดหมายเนี่ยคุณจะได้รับตัวตั๋ว Battle Pass นะครับให้เข้ามาที่กล่องจดหมายเลือกแท็บประกาศ แล้วก็จะมีตั๋วอันนี้นะครับอ่าแล้วเราก็กดรับแนะนำว่าเอาตัวที่คุณจะเล่นประจำนะครับผมเพราะว่าถ้ามีตั๋วแล้วอ่ะแล้วไปรับตัว Battle Pass เนี่ยคุณต้องเล่นตัวนั้นเพื่อทำ quest Battle Pass ด้วยนะครับอ่าก็กดรับมานะครับถ้าจะไม่ผิดตั๋วเนี้ยยังฝากคลังได้อยู่นะครับแต่ถ้าเป็น Battle Pass จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้นะครับ อ่านี่คืออ่ะตั๋วยังฝากได้นะครับแต่ถ้าคุยไปคุณ เอ็น พี ซี เมื่อไหร่เนี่ยแล้วคุณได้ตัว Battle Pass จริงๆมาเนี่ยมันจะฝากคลังไม่ได้แล้วนะครับผมก็ระวังตรงนี้ด้วยนะครับต้องเอาตัวที่เล่นบ่อยๆนะครับหลังจากที่เรามีตั๋วเชิญแล้วนะครับผมให้มาคุย เอ็น พี ซี เมอร์เด้นะครับอ่าคุยปุ๊บนะครับผมเขาก็จะตรวจสอบตั๋วเรานะครับผมก็จะให้เป็นหนังสือ Battle Pass Normal มาหนึ่งอันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณสามารถรับ quest นะครับผมที่ป้าย mission board ตรงนี้ได้นะครับเป็น quest ของ Battle Pass season นั้นๆและอาทิตย์นั้นๆนะครับซึ่งเมื่อทำ quest เสร็จก็กลับมาส่งกับ mission board นะครับผมเพื่อส่ง quest นั่นเองนะครับอ่ะอันนี้คือส่วนของ quest นะครับผมต่อมาส่วนของการเช็ค level Battle Pass นะครับ วิธีการเช็ค level Battle Pass เนี่ยก็คือคุยกับไอ้ตัวเมอร์เด้นะครับแล้วก็เรียกว่าตรวจสอบเลเวล คือถ้าใครเพิ่งรับมาเนี่ยก็จะกลายเป็นเลเวลศูนย์นะฮะ มันจะให้ของรางวัลตั้งแต่เลเวลหนึ่งเป็นต้นไปนะครับผม การอัพเลเวล Battle Pass เนี่ยก็คือทำ quest นะครับ หรือไม่ก็ซื้อตัว level up Battle Pass นะซึ่งการซื้อตัวอัพเลเวลเนี่ยจะถูกกว่าการอัพเลเวลมะละกอนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ใครจะอัพ Battle Pass เยอะๆเนี่ยก็อันนี้เลยครับผม แต่ว่ามันจะมีอีกทางหนึ่งก็คือ คุณจะเปิด Battle Pass Premium พร้อมกับบวกเลเวลร้อยนะครับ ซึ่งวิธีนี้ถูกที่สุดแล้วนะครับผม ซึ่งผมก็จะใช้วิธีนี้แหละนะครับ ดังนั้นเราก็ซื้อ Battle Pass Premium นะผมด้วยการใช้สองร้อยเก้าสิบห้า มะละกอนะครับผมกดเข้าไปนะฮะอ่าแล้วก็แกะ มะละกอออกมานะครับผมสองร้อยเก้าสิบห้ามะละกออันนี้มีเศษอยู่หน่อยหนึ่งช่างมันนะครับผมวิธีการเปิด Premium Battle Pass นะครับผมกดเหมือนกันนะฮะ เลือกอัปเกรด Battle Pass นะครับ แล้วก็เลือกว่าสมัครเป็นพรีเมียมนะครับอันล่างเนี่ยก็คืออัพเลเวลเฉยๆแต่อันบนเนี่ยคือเปิดพรีเมียมนะครับเพื่อเอาของให้มันมากขึ้นนั่นเองนะครับในการเปิดพรีเมียมนะผมจะมีอยู่สามแบบแบบที่หนึ่งคืออัปเกรดเฉยๆก็คือเปลี่ยนจาก normal เป็นพรีเมียมสมมุติว่าเราทำ quest ไปเรื่อยๆนะผมเป็น normal level ห้าสิบแล้วเอ้ยแล้ววันหนึ่งบอกเอ้ยผมมีมะละกอ อยากจะมาอัปเกรดก็สามารถอัพเพิ่มได้ก็คือเราจะได้ของตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงห้าสิบทั้งสองฝั่งนั่นเองนะครับ คือพรีเมียมเนี่ยเป็นการเปิดเพื่อเอาของเฉยๆเลเวลมันเป็นเลเวลเดียวกันนะครับ ต่อมาคืออัปเกรดยี่สิบห้าเลเวลนะครับก็ใช้หนึ่งร้อยสิบห้ามะละกอ แล้วก็อัปเกรดร้อยเลเวลจะใช้สองร้อยเก้าสิบห้ามะละกอนะผมหลักๆเนี่ยถ้าคุณจะอัพแนะนำว่าอัพทีเดียวแบบบวกเลเวลร้อยไปเลยครับผมจบๆนะฮะเพราะว่ามันถูกที่สุดแล้วในการอัพนะครับอ่ะเราก็กดอัพไปนะครับผมมันก็จะให้ตัว Battle Pass Premium ที่เป็นหนังสือมานะครับซึ่งไอ้หนังสือสองเล่มนี้ที่ผมบอกไปก็คือมันจะไม่สามารถเอาไปฝากคลังได้แล้วนะครับผมก็จะล็อกตัวนะครับเวลาคุณทำ quest คุณต้องเอาตัวที่มีหนังสือมาทำ quest นั่นเองนะครับมาถึงตรงนี้นะครับผมเรามีหนังสือสองเล่มแล้วใช่ไหมครับเราก็รับรางวัลซะนะครับวิธีการรับรางวัลนะครับผมเคลียร์ตัวให้ว่างๆนะครับผมเนี่ยพยายามทำให้ของมันต่ำกว่าห้าสิบชิ้นด้วยนะครับแล้วก็เคลียร์น้ำหนักหน่อยก็ดีนะฮะกดคุยกับเมอร์เด้นะครับผมเลือกแลกของรางวัลนะครับอ่ะมันจะมีให้แลกตั้งแต่ normal แล้วก็ premium นะครับอ่ะเดี๋ยวเรียก normal ให้ก่อนแล้วกันนะครับผมดำเนินการต่อนะครับ อ่ะมันก็จะส่งมอบรางวัลของเรานะครับของผมเป็นเลเวลร้อยใช่ไหมมันก็จะส่งตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงร้อยนะครับมาดูของรางวัลของ normal แล้วกันนะครับผม ของรางวัล normal level ร้อยนะครับผมคุณจะได้เป็น power booster สามสิบนะครับผม small mana ยี่สิบ small life ห้าสิบห้านะครับผม medium life ห้าสิบห้านะครับผม almighty สิบเจ็ด by def ห้าสิบห้า unlimited drink นะครับผมจำนวนสิบอันกล่องขั้นหนึ่งที่มีโอกาสสุ่มได้ตัวเหรียญเขียวนะครับใบออฟช่องที่สี่ใบออฟช่องที่สามนะครับกล่องสีเงินนะครับที่มีโอกาสสุ่มได้ใบออฟขั้นที่สี่ สาม สองนะครับแล้วก็กล่องอัปเกรดรองเท้าทั้ง Temporal แล้วก็ Modify นะครับแล้วก็จะมีอัปเกรดพวก King Schmidt's Suit แล้วก็ King Schmidt's Mantle ด้วยนะฮะอ่าอันนี้น่าจะเป็นเลเวลร้อยได้เลยนะครับผมสำหรับไอ้กล่องอัปเกรดนี้นะครับผม ต่อมานะครับผมก็รับของพรีเมียมนะครับอ่าแลกของรางวัลนะผมฝั่งพรีเมียมนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ดำเนินการนะครับผมส่งมอบปึ๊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 บออกมานะครับ คุณจะได้กล่องเพิ่มขึ้นได้ยาเพิ่มขึ้นนะฮะ แล้วก็ได้นี่ครับผมคาฟ้า buff เจ็ดวันนะครับเพิ่ม อี พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ drop rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่เกี่ยวกับ buff ใดๆเลยนะผมก็คือกดปุ๊บมันได้หนึ่งตัวละครนะที่ได้ buff อี พี นี้เจ็ดวันนะครับสำหรับใครที่เป็นสายปั๊มเวลนะครับแล้วก็พรีเมียม วี พี สิบวันไม้ reskill หนึ่งอันและกล่องสีทองนะครับที่มีโอกาสสุ่มได้เหรียญเขียวสองร้อย สามร้อย สี่ร้อยแล้วก็ตั๋วออฟขั้นสี่ขั้นสามแล้วก็ขั้นสองนั่นเองนะฮะและนอกจากนี้ก็เป็นพวกตั๋วต่างๆนะผมเช่นอันนี้เป็นตั๋วออฟรองเท้าที่ผมบอกไปนะครับผมแล้วก็มีจิ๊กซอว์ที่เป็นขั้นตอนในการออฟรองเท้านะฮะตั๋วออฟประดับสล็อตสี่นะผมเป็น slot stat นั่นเองนะครับแล้วก็เป็นใบ warp นะครับ อ่ะหลักๆสำหรับใครที่แค่จะเอายาอย่างเงี้ยคุณก็ได้ยาทั้งหมดนี้ไปเลยนะครับผมแล้วก็ไอ้พวกเนี้ยเป็นตัวลดราคาถ้าคุณแบบไม่ได้ใช้เหรียญเขียวนะครับก็แกะออกมาเปิดมาเพื่อขายนะครับผมจะได้เป็นส่วนลดในการเปิด Battle Pass นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันดีกว่านะครับผมมีอยู่สามสิบเอ็ดกล่องสิบเอ็ดกล่องแล้วก็มีกล่องทองหนึ่งอันนะครับ ก็มาดูกันว่าเราจะได้ตั๋วกี่อันนะครับผมหรือว่าจะได้ตัวเหรียญเขียวกี่อันตั๋วเนี่ยผมมีสล็อตสี่อยู่เก้าอันใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวลองเปิดดูสามสิบเอ็ดอันนะครับ กดปุ๊บเป็นเหรียญเขียว เป็นเหรียญเขียวนะ <laughs> เหรียญเขียวเหรียญเขียวเหรียญเขียวยี่สิบ สิบ ยี่สิบ โอ้เหรียญเขียวทั้งนั้นเลยนะครับผม นี่กดไปประมาณยี่สิบอันแล้วนะผมออกเหรียญเขียวทั้งนั้นนะครับ จี เอ็ม มาดารุตบอกว่าออกง่ายนะครับผมเหรียญเขียวล้วนๆนะฮะไม่มีใบออฟสักอัน อ่ะสามสิบเอ็ดกล่องได้มาสามร้อยเหรียญแล้วนะฮะ ต่อมาเป็นกล่องเงินนะผมสิบเอ็ดกล่อง กดป๊าบเข้ามานะครับผมสี่สิบห้าเหรียญสี่สิบห้า สี่สิบห้า สิบห้านะครับผมสิบห้าโอ้โหหกสิบ สิบห้า หกสิบ สี่สิบห้า สิบห้าเหรียญนะฮะ ได้มาหกร้อยกว่าเหรียญนะครับผม ต่อมากล่องสีทองนะครับ มีโอกาสสามร้อย สองร้อย สี่ร้อยแล้วก็ใบออฟนะฮะ กดเข้าไปนะครับผมได้อันต่ำสุดสองร้อยเหรียญนะครับแค่เห็นก็ดีใจแล้วนะฮะสรุปว่าได้มาทั้งสิ้นแปดร้อยเจ็ดสิบห้าเหรียญนะครับก็ถ้าจำไม่ผิดเหรียญตอนนี้อยู่ที่อันละ ห้าหมื่น Zeny ใช่ไหมครับผม ห้าหมื่น Zeny คูณแปดร้อยเจ็ดสิบห้าเหรียญนะฮะ ก็สี่สิบสามล้านนะครับผมอ่ะตีซะว่าสี่สิบสี่ล้านนะครับผมคูณ M เข้าไปสมมุติตอนนี้เอา M ละ สิบเก้าจุดห้า แล้วกัน ปุ๊บก็ได้แปดร้อยนะครับค่ามะละกอเราเนี่ยประมาณ สองพัน กว่าๆเกือบเกือบจะ สามพัน ใช่ไหมครับผมลดไปได้แปดร้อยนะครับผมก็เหลือเอ่อค่ายาทุกสรรพสิ่งนะครับผมอยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะฮะแล้วก็เราสามารถรับตีบวกเก้ารองเท้าเทมได้หนึ่งครั้งนะครับคือเรื่องแหวน Incursion เนี่ยผมตัดใจตั้งแต่เห็นแล้วนะครับผมโอกาสสำเร็จลิบหลี่ไม่พอใช้ของเยอะด้วยนะฮะดังนั้นนี่ผมตัดใจเรื่องแหวน Incursion ทิ้งไปเลยนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับผมยี่สิบบาทห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ